ผมว่าเอ่อคอมเมนต์เหล่านี้มันจะมีใคร คิดยังไงก็ได้ครับเราเองก็ไม่ได้อยากจะไป เลียนแบบหรือลอกใครก็ทำ ทำ บะหมี่คลุกนี้ขึ้นมาด้วยความชอบของพวกเราก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นเอ่ออาหารคนละประเภทเนาะ
ตั้งประเด็นขึ้น
คือเรา เราไม่เราไม่ซีเรียสเรื่องคอมเมนต์ที่หาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้เลยเราจะซีเรียสกับคอมเมนต์ว่าของของเราแบบมี error หรือแบบมีมีแบบ ควะมีแบบคุณภาพไม่มั่นคงอะไรอย่างนี้มากกว่า ขายบะหมี่ครับผมอืมคือ
หมี่คลุก
หลายๆคนก็แซวว่าเอ่อเก็บเงินค่าสินสอดเหรอ
อืม อา
ก็เป็นหนึ่งในนั้น ครับผมคือแต่คือมันมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำมาอยู่แล้วครับคือผมก็
อืม
เอ่อ เป็นคนชอบกินเนาะ
อืม
เรามาทางสายอาหารอยู่แล้วอะแล้วแบบ เราเองก็รู้สึกว่า เราเองก็อยากจะลองทำธุรกิจอะไรเหล่านี้จริงๆอะจริงๆอะแผนแรกอะคือจะแบบ
อืม
แม่ผมมาทำอาหารอร่อยมาก จริงๆจะทำอาหารที่แม่สูตรแม่ให้แม่ทำอาหารขายก่อนอะไรเงี้ยแต่คุยไปกับเพื่อนคุยไปคุยมา
อืม
ทำบะหมี่
อืม
อืมแต่ว่าก็ก็จริงๆก็เป็นสิ่งที่ผมชอบกินอยู่แล้วด้วยถ้าเกิดว่าใครเคยดูอาหารของอาเล็กเนี่ยจะรู้ว่ามีมีก๋วยเตี๋ยวทุก อี พี
อืม
เออผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบกินบะหมี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช่ชอบกินเส้น
อืม
ลงตัวยังคะตอนนี้
อืมอะไรนะครับ
ลงตัวหรือยังครับมีปัญหาอะไรไหม
ลงตัวหรือยัง
ตอนนี้ก็ลงตัวแล้วก็ก็อาจจะไม่ได้แบบ เอ่อหวือหวาเท่าช่วงแรกๆที่แบบหนึ่ง หนึ่งนาทีสองนาทีหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ด้วยความที่ตอนนี้เราก็ขยายมันช่วงแรกเราวันละร้อยกล่องไง มันก็จะเลยจะหาแบบแย่งกันกดนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เราก็เพิ่มการผลิตเป็นแบบวันละห้าหกร้อยอะไรเงี้ย
อย่าง อย่างอย่างระบบหลังบ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเห็นลงโซเชียลแบบแก๊ปมารอต่างๆใดๆอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
ใช่ครับผมมันก็ต้องคือด้วยความที่เป็นมือใหม่ด้วยเนาะเราก็แบบเราก็แบบเหมือนต้องแก้คือเราอะวางแผนไว้โดยรวมประมาณหนึ่งแต่ว่ามันจะมีปัญหาที่แบบเราเจอเฉพาะหน้าแล้วต้องแบบหาวิธีป้องกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นมันก็เป็นเอ่อการเรียนรู้การทำธุรกิจ
อืม
Delivery
อืม
อืม
แล้วกันครับผมก็เรียกว่าเก็บประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็ได้ทำที่เป็นสิ่งที่เป็น passion ของตัวเองไปด้วย
มันเคยมีความขัดข้องจนเครียดไหมคะกับการที่แก้ปัญหา
ขนาดไม่ขัดข้องก็เครียดทุกวันนี้ก็คือทุกวันนี้ก็คือเอ่อ เครียดทุกวันจริงๆจริงๆเราแบบตอนนี้แบบ
อืม
โฟกัสหลายอย่างมากคือตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ เออเข้าใจแล้วนักธุรกิจเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราเราเองก็ต้องมีถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังอะไรอยู่ด้วยทำรายการด้วย ขายของด้วยอะไรเงี้ย คนนึงสิ่งที่เข้าใจเข้าใจพี่คนหนึ่งเลย
อือฮึ
คือพี่บอย คือพี่บอยปกรณ์ครับ
ค่ะ
อืม
คือเมื่อก่อนเรารู้สึกว่า โอ้โหทำหลายอย่างขนาดนี้แบ่งเวลายังไงก็ตอนนี้พอเข้าใจละว่าว่า โอเค กว่าเงินเงินมันหายาก แล้วก็แล้วก็เราเองก็รู้สึกแต่ว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือเราสนุกกับมันนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ฝากด้วยกับบะหมี่คลุกของผมนะครับผมนูต
อืม
แต่แฟนๆก็เป็นห่วงว่าพี่เล็กทำงานทำธุรกิจกับเพื่อน
ครับผม อืม
กลัวมันจะมีความแบบอะไรอย่างนี้กันหรือเปล่า
นานวันไปต่อ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยพี่เล็ก
ไปเออจะดิฟกันไหม
อ ทะเลาะกันไปแล้วครับผมตั้งตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนขาย
ทะเลาะก่อน
เออ
อืมคือเราผ่านการทะเลาะกันมาหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วก็เอ่อค่อนข้างมันก็มันก็จริงๆเรียกว่าอนาคตเราไม่รู้เนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าด้วยความที่เอ่อเล็กกับเพื่อนๆกลุ่มเนี้ยเป็นค่อนข้างจะเป็นคนสนิทมากอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนใจเย็นมากอะไรเงี้ยทั้งทั้งสามคนก็ถ้าเป็นคนอื่นตอนนี้อาจจะขยายไปไกลแล้วแต่ว่าพวกเราใจเย็นมากๆก็เลยแบบก็เลยไม่ค่อยมี
อือฮึ สนิท เออ เออ
conflict อะไรกันเท่าไหร่ไม่ค่อยทะเลาะกัน
ได้ทุนคืนยังคะทุนคืนยังคะ
เอ่อ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ
ได้แล้วเพราะว่าต้องพูดงี้คือเราเริ่มจากเล็กๆไง
อืม
อืม
เราลงทุนแค่นิดเดียว
ครับ
เราเริ่มจากเล็กๆแล้วเราค่อยๆขยายแต่ว่าได้ทุนคืนแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีกำไรต้องใช้คำนี้อืมเพราะว่าเราก็แบบ
Feedback จากลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
feedback ก็มีหลายหลายอย่างครับผมด้วยความที่มันเป็นอาหารเนาะมันก็แล้วแต่เอ่อความชอบของแต่ละบุคคลแต่ส่วนใหญ่ก็ชอบกันหมดครับ
อืม
ส่วนใหญ่ชอบกันหมดก็จะมีแบบมันก็เรื่องอาหารมันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะมี
ปัญหาจุกจิก
ปัญหาจุกจิก
อืม
มันก็ต้องคอยแก้กันไปคอยคอยอุดรูรั่วกันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โดยรวมก็คิดว่าเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่พวกเราทำได้ดีมาก
พี่เล็กก็อ่านคอมเมนต์อยู่
ๆอ่านคอมเมนต์เครียดมากเวลาเจอแบบลูกค้า complain อะไรก็คือแบบไม่ได้ต้องแก้ต้องรีบแก้อะไรเงี้ย
แล้วปัญหาเรื่องดาว
แล้วพวกเราพวกเราคือเราคือรีบคืนเงินเลยสมมุติว่าเจอปัญหาอะไรเงี้ยรีบคืนเงินรีบส่งคืนรีบรีบ
แก้
แก้ให้มันเร็วที่สุดอ่ะ
อืม
ปัญหาเรื่องดาวเราเคยเจอยังครับได้
แต่ก็มี
เรื่องดาวก็เครียดลงมาแค่จุดหนึ่ง
เออเออเออ
คะแนนลงมาแค่จุดหนึ่งก็คือเอ้ยไม่ได้ละ
อืม
เออเราเราก็ต้องเราก็ต้องอุดรูรั่วครับผม
แต่เราก็เห็น complain นั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเวลาเราเห็นลูกค้า complain คือบางทีเนาะด้วยความเป็นอาหารนะมันก็จะมี error บ้างหรือแบบหรือแบบเอ่อบางคนเจอหมูกระจกที่มันเป็นชิ้นที่แข็งมั่งหรือ
อื
เออ
อะไรเงี้ย
ม
เราก็เราก็ต้องคอยแก้ปัญหาแบบแต่ว่าอย่างที่บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาของของ Noods อะก็คือ
ชดเชยก่อน
เราชดเชยให้เต็มเลย
อืม
แบบสมมุติว่าเอ่อเจอหมูกระจกแข็งชิ้นหนึ่งเราก็ส่งไปให้ใหม่ทั้งเซตเลยหรือว่าโอนเงินคืนเลยอะไรเงี้ย
แต่ล่าสุดวันที่พี่เล็กพูดว่าแบบเอ่อถ้าถึงแสนกล่องเมื่อไหร่จะขอโบทแต่งงาน
เออ
ใช่ตอนนี้ไม่ถึงหมื่น
แล้วตอนนี้แล้วมันมี
ตอนนี้ตอนนี้ขาดขาดกี่พันครับ
เลย <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ได้ประมาณหมื่นกล่องแล้วครับผมมาถึงหนึ่งในสิบแล้วหนึ่งใน
เออ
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 สิบแล้วครับผมก็เลย <laughs> เก้าหมื่น
เก้าหมื่น อา โอเค
แต่ทีนี้
คราวนี้มันก็มีคอมเมนต์ที่อเล็กมันก็
เหมือนมันก็มีคอมเมนต์พี่เล็ก
ครับ
เขาโยงชาวเน็ตเขาโยงว่าแบบ ธุรกิจนี้คล้ายๆกับคน
บอกว่าเราทำธุรกิจเลียนแบบ
หรือคนเก่า
อื ม
อะไรอย่างนั้นแป๊บนึงนะ
โอ้อร่อยไหมครับ
คนเขาโยงว่าแบบ
เอ่อ
อร่อยมาก
ทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนี
อ
เออ
่
า ผมว่าเอ่อคอมเมนต์เหล่านี้มันจะมีใคร คิดยังไงก็ได้ครับผมว่าแต่ส่วนตัวแล้วเราเองก็เราเองก็ไม่ได้อยากจะไป เลียนแบบหรือลอกใครหรือแบบ ใดๆเลยแบบเนี้ยคือเราเองก็ทำ ทำ บะหมี่คลุกนี้ขึ้นมาด้วยความชอบของพวกเราอย่างน้อยมันเริ่มต้นจากความชอบของพวกเราครับผมแล้วก็แล้วก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นเอ่ออาหารคนละประเภทเนาะ
อืม อืม
คือคือมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน แต่คือ คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เออ
เย็นตาโฟเอย
ก๋วยเตี๋ยวไก่เย็นตาโฟ ราเมงมันมีมันมีหลาย category มากๆซึ่งเราเป็นเราเป็นของผมเนี่ยเป็น category ที่ ที่อาจจะยังไม่ไม่ค่อยมีใครทำด้วยซ้ำในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราเองก็ คิดมาดีแล้วว่าว่ามันไม่ได้ไม่ได้ลอกเลียนแบบแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติอีกหนึ่งประเภทของก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะฉะนั้น
กับคอมเมนต์พี่เล็กซีเรียสไหมคะที่เขาชอบแบบ เขามาโยงเขามา ตั้งประเด็นขึ้น
คือเรา เราไม่เราไม่ซีเรียสเรื่องคอมเมนต์ที่หาว่าเราอย่างงู้นอย่างงี้เลยเราจะซีเรียสกับคอมเมนต์ว่าของของเราแบบมี
อืม
error หรือแบบมี มีแบบ ควะมีแบบคุณภาพไม่มั่นคงอะไรงี้มากกว่าจะจะจะซีเรียสกับคอมเมนต์พวกนี้มากกว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่เราสามารถเอามาพัฒนาเราเองได้แต่ว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ที่แบบ เอ่อ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
อืม
อะไรเงี้ยเราเองก็ไม่ได้คิดมากเท่าไรครับผม
พอเราโดนเปรียบเทียบ แบบเนี้ยมันมันนอยไหมพี่อาเล็ก
อืม
จริงๆก็แอบคิดอยู่ว่าเอ่อ โอ้ดีมาเลยจะได้ดังๆ
อืม คือวิกฤต
โอกาส
ไม่แต่คือด้วยความที่มันมันเป็นอย่างที่บอกอย่างอย่างคอมเมนต์เนี่ยมันก็คือคอมเมนต์บอกว่าเราไปลอกเลียนแบบเขาแต่คือจริงๆแล้วมัน
อืม ไม่ได้ทำ
เล็กเชื่อว่าทุกคนก็เห็นอยู่มันไม่เหมือนกัน
อืม
เนาะมันไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นก็เราเองก็เลยไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้ามันเป็นคอมเมนต์ไหนที่เฮ้ยเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เฮ้ยเราผิดพลาดจริงๆอะไรเงี้ยเราเองก็ จะน้อมรับคำติเหล่านั้นมามามาพัฒนา
อย่างนี้ค่ะการมองธุรกิจเรื่องนี้ค่ะ
ครับผม
เราอยากจะให้มันไปไกลถึงจุดไหนคะพี่เล็ก
จริงๆก็อยากจะให้มันไป ไกลขึ้นไปเรื่อยๆอะครับผมเราเองก็อยากจะด้วยความที่มันเป็นบะหมี่นูดส์นะครับขอขอยืม
อืม
insert หน่อยครับ
เอาไปเลย
เออ
อร่อยเลยครับไม่อยากให้เลยเอาให้ยืมให้ยืม
นี่นะฮะ คือมันเป็น
เออ
มันเป็นคือคือมันคือสิ่งที่ผมกับเพื่อนๆวางแผนกันเอาไว้คือเราไม่ได้หยุดแค่บะหมี่อย่างเดียวเราเราอยากจะมันให้มันเป็น ให้มันเป็นแบรนด์ที่เอ่อเป็นอาหารที่พร้อมทาน เป็นอาหารที่ทุกคนได้กินกันบ่อยๆแต่เป็นอีกเป็นเป็นเรียกว่าเป็นสไตล์ของพวกเรา แล้วก็สะดวกพร้อมทานแล้วก็ทานได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
แฟนๆถามว่าเข้าคนละครึ่งไหมคะ เดลิเวอรี่
อ เออ
เดลิเวอรี่ตอน
วันนี้วัน
ไม่
นี้เหมือนเขา
แรกคนละ
ล่าไม่
เปิดให้เข้า
ครึ่ง
ล่า
โครงการแบบคนละ
วัน
ไม่
ครึ่ง
นี้เป็นวัน
ล่าวันนี้วัน
แล้ว
แรก
แรก
ต้องติดตามทางพวกแอป Delivery ทั้งหลายว่าเขาเข้าหรือเปล่าเพราะว่า
เออ เออ
อันนี้เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันละ
อ่า
ของแพลตฟอร์มต่างๆละ ครับผมเพราะว่าของผมจะจะจะขายในแอปอย่างเดียวไง
เออ
อ่า
ถ้าถ้าแอปดิวมาเราก็พร้อมสนอง
พร้อมพร้อมพร้อมครับผมเพราะว่าแอปต้องสนับสนุนเรา
เออส่วนส่วนหน้าร้านก็ยังรอต้องต้องรอก่อนใช่ไหมครับเปิดหน้าร้าน
เออ
คืออย่างที่บอกว่าด้วยด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของผมทั้ง ที่ที่ออกมาตอนเนี้ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่บะหมี่บะหมี่คลุกตอนเนี้ยมันเป็นบะหมี่คลุกที่เราเน้นสะดวก
อืม
เราไม่ได้เน้นว่าเอ้ยต้องกินร้อนๆหน้าร้านเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเราจะไม่ได้เน้นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพิ่งคือตอนเนี้ยคิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเพิ่งทำเสร็จหรือว่า
เออ
ทิ้งไว้จนมันอุณหภูมิห้องอ่ะมันยังอร่อยเท่ากันนี่คือสิ่งที่เราคิดไว้ครับ
แต่ในอนาคตไม่แน่
อนาคตก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมก็ก็อยากจะทำเหมือนกันเพราะว่าผมว่ามันสนุกเนาะแต่ว่ามันก็คงจะเหนื่อยมาก ครับผมแต่ว่าก็ ฝากด้วยครับผมบะหมี่คลุกของนูสของอาเล็กเองครับผม
ก็ยืนยันว่าขายของหาเงินแต่งงาน
อืม
ใช่ครับนี่ก็ทำงานหาเงิน
เออ
เพื่ออนาคตครับผม
เหลืออีกเก้าหมื่นกล่อง
เก้าหมื่นกล่องครับผม
เออไม่ไกลเกินรอ
อีกไม่นานหรอก
เออ
โอเคขอบคุณ
<laughs> โอเคครับขอบคุณ
โอเ
ครับ
ครับ
ค
ขอบคุณคร
จบคัรับนักข่าว
บ